ทำไมคนถึงยอมแพ้ก่อนเรียนภาษาไทย ค่ะ เพราะอะไรอาจจะเป็นสาเหตุเพราะว่ามีคนบอกว่าภาษาไทยนี่ยาก เขาก็เลยรู้สึกว่าภาษาไทยนั้นยาก เพราะมีคนบอกว่ายาก พอพอมีคนบอกอย่างนั้นก็เลยบอกว่า เออ มันจะยากจริงนั่นแหละ ก็เลยไม่อยากจะเรียน แล้วทีนี้พอมาเรียนจริงๆก็คือไม่สนใจไม่ตั้งใจ ภาษาไทยก็เลยกลายเป็นเรื่องยากสำหรับเขา วิธีแก้ไขเราจะทำยังไง ภาษาไทยไม่ยาก เราจะต้องคิดว่าภาษาไทยนั้นไม่ยาก เพราะภาษาไทยนั้นสามารถที่จะเรียนรู้ได้ง่าย ง่ายนิดเดียว เราต้องพูดอย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้สมองเราก็จะเปิด และก็จะเปิดรับในการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น นี่แหละค่ะ ถ้าเกิดว่าเราบอกว่ายากมันก็ยาก ถ้าเราบอกว่ามันง่าย ง่ายนิดเดียว มันก็ง่ายนิดเดียวจริงๆ เราก็จะเรียนรู้ภาษาไทยได้อย่างมีความสุข เพราะว่ามันง่ายแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าบางคนก็ยังบอกว่าภาษาไทยมันยากเรื่องอะไร เกี่ยวกับวรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์ เขาบอกว่าวรรณยุกต์มันยาก เพราะอะไร เพราะวรรณยุกต์ เสียงวรรณยุกต์ รูปวรรณยุกต์ไม่ตรงกัน อ่า มันจะตรงกันอักษรกลางเนาะ อักษรกลางนี่ผันได้ห้าเสียง ผันตรงตามรูปวรรณยุกต์ แต่ถ้าเป็นคำตายก็จะเป็นเสียงเอกนี่แหละค่ะ นะ หลักการจำมันก็ไม่ยาก ถ้าเรารู้เทคนิคในการจำมันก็ง่ายนิดเดียว เหมือนกับรูปที่ไม่ตรงกัน เช่น อักษรต่ำ คำเป็น พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ แต่ผันด้วยเอกเป็นโท ผันด้วยโทเป็นตรี นี่ไงคะ ค่ะ คออาคา ก็เป็นเสียงสามัญ แต่ถ้าเติมไม่เอกก็จะเป็นค่า ค่า คา ขา ค่า ค่าก็จะเป็นเสียงโท ผันด้วยเอกเป็นโท ผันด้วยโทเป็นตรี ก็จะเป็นคา ขา ค่า ค้า คำว่าค้าไม่โทใช่ไหมคะ คออาคาไม่โทค้า แต่จะออกเสียงเป็นเสียงตรีนี่แหละค่ะ เขาเลยบอกว่ามันยาก ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะจำ จำว่า เออ คำเป็นคำตาย ลักษณะคำเป็นคำตายเป็นยังไง เราแยกคำเป็นคำตายได้ แล้วรู้อักษรไตรยางศ์เราก็สามารถที่จะผันวรรณยุกต์ได้ถูกต้อง ง่ายนิดเดียวค่ะ ภาษาไทยไม่ยากหรอกค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากเรียนรู้ เราก็ต้องฝึกแล้วก็จำใช่ไหมคะ เราจำเทคนิคง่ายๆ เราก็สามารถที่จะสามารถที่จะผันวรรณยุกต์ได้อย่างถูกต้องนะคะ ภาษาไทยนั้นไม่ยาก เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันต้องมีเรื่อง tense ใช่ไหมคะ ภาษาไทยไม่มีเรื่อง tense อืม แล้วก็ไม่ต้องเอ่อผันอะไรล่ะ ผันคำกริยาไปตามประธานนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ผันไปตามประธาน ภาษาไทยก็เขียนไม่ยาก ไม่เหมือนกับภาษาจีน ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นนี่รู้สึกมันจะยาก เพราะว่ามันไม่รู้ตัวอะไรเป็นตัวอะไรเนาะ ค่ะ เราเรียนรู้ภาษาไทยแล้วก็คิดว่าภาษาไทยง่าย มันก็ง่ายเองค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจสำหรับทุกคนที่คิดว่าภาษาไทยยาก ภาษาไทยไม่ยากนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่ชมคลิปวิดีโอนี้ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ ถ้าอยากติดตามสาระดีๆ ฝากกดติดตามเพจครูถา Maker Over ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ